แม่ก็อยู่ที่นี่มาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมจนถึงตอนทุกวันนี้ ห่วงใยบ้านตัวเองนะแล้วก็ทรัพย์สินที่มี มันก็ไม่มีมูลค่าไม่เยอะหรอก ช่วงวันที่ประมาณที่1 2 3 ตุลาจากถึงที่นี่ มันก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆเนาะช่วงที่ขึ้นเราก็พยายามเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงการที่เราเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยเราก็ต้องสอบถามข้อมูลจากหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องกับมวลน้ำทั้งหมดทั้งมวลใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็คาดการณ์มาบอกว่ามันจะขึ้นอีกประมาณสัก9 เมตรไม่เกินนี้จบเขาบอกเงี้ย สรุปณตอนนี้ที่ประสบคือน้ำขึ้นถึง11 เมตรกว่า กระแสน้ำมันแรงการพายเรือเข้าออก มันก็จะลำบาก เราก็ต้องอาศัยเรือจ้างที่เขามีหางเสือ อันนี้น้ำร้านกาแฟแม่น้ำท่วม ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าความเสียหายมีมากเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเราไม่มีอาชีพ เราไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายอย่างเดียว ประเด็นคือข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานไม่ชัดเจน และไม่เป็นความจริงไงมันไม่เป็นความจริงมันเหมือนหลอกเราว่ามีแค่นี้ แต่มันไม่ใช่ปรากฏว่ามันมากกว่าเดิม พอมีเขื่อนเพิ่มขึ้นนะมันก็จะทำให้ระดับน้ำน่ะ ท่วมรุนแรงขึ้นทุกปีเพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็คือเขาปล่อยน้ำโดยกักเก็บให้เต็มความจุของอ่างแล้วค่อยๆปล่อยใช่ไหม เขาไม่ได้คำนวณว่าน้ำเหนือจากเขื่อนที่หนึ่ง มีเท่านี้เขื่อนที่สองรองรับได้เท่านี้ฉันจะปล่อยรอเพื่อรอรับเขื่อนที่หนึ่งไหมใช่ไหมเขื่อนที่สามเขื่อนที่สี่เขื่อนที่ห้าและสุดท้ายเขื่อนสุดท้ายเนี่ยต้องปล่อยไหมทำไมจำเป็นต้องปล่อยก่อนเพื่อนไหมเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องจำเป็นปล่อยก่อนใช่ไหม เพื่อให้เรายังไงน้ำมันก็ต้องมาถึงเราไงยังไงน้ำมันก็ต้องมาถึงเราแล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่า ยังไงคุณก็ต้องปล่อยแต่คุณไม่ปล่อยปี62สาเหตุที่น้ำไม่ท่วมถ้าที่น้ำท่วมเร็วเนาะก็คือเขื่อนไม่เปิด น้ำท่วมถนนและเขื่อนปากมูลยังไม่เปิด8 บาน เราอยู่กับน้ำได้เราอยู่กับน้ำได้ เราไม่ใช่ว่าต้องรอให้คุณมาเยียวยาไม่ใช่ เราไม่ต้องการการเยียวยา เราอยู่กับน้ำได้ แต่เราแค่ขอข้อมูลที่ชัดเจนนะข้อมูลที่คุณจะส่งให้กับชาวบ้านน่ะให้มันชัดเจน ว่ามัน ระดับน้ำจะขนาดไหนมวลน้ำจะมายังไง ชาวบ้านเขาเตรียมพร้อมได้ สามารถอพยพได้ ตู้เสื้อผ้าข้าวของที่เราไม่สามารถเอาหนีพ้นน้ำได้นะมันก็จะเสียหายแล้วก็จะทรุดมันก็จะเสียหาย ที่นี้ฝากระดานบ้านที่อยู่ฝั่งตะวันตกอ่ะ มันหลุดออกแม่ลงไปลอยน้ำไปผูกไว้หลังคาบ้านสังกะสีเสียหายถ้าน้ำลงไปพ้นแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้ ปี62เราจะได้เงินอยู่ก้อนของก้อนคือ 5,000 ของบินกับของรัฐบาลคือ 10,000 บาทใช่ไหม ถามว่าพอไหมไม่พอนะ ไม่คุ้มนะกับบ้านที่เสียหายไปทั้งหลัง ไอ้ถามว่าไปอยากไปอยู่ที่อื่นไหมไม่ ทำไมถึงบอกว่าไม่คนจนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกที่อยู่นะ แล้วที่เนี่ยเราอยู่กันมายันตั้งแต่บรรพบุรุษ อยู่กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด แล้วจะให้เราย้ายไปไหน มันมีหลายคำถามคำถามนี้เป็นคำถามที่แม่ เจ็บปวดมากกับคำว่าทำไมคุณไม่ย้าย คุณรู้ว่าน้ำท่วมทำไมคุณไม่ย้ายออกไป แล้วคุณจะให้เราไปอยู่ไหน คุณมีพื้นที่รองรับเราไหมมีงานรองรับเราไหมจริงไหม แล้วมันใช้กำลังขนาดไหนในการที่จะไปพลิกฟื้นที่ดินผืนใหม่เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ ทำได้ไหม ถ้าทำได้ เราพร้อมไป ถ้าคุณทำได้จริงๆแต่ที่เห็นไม่เห็นมีแต่พูดบอกว่าทำไมรู้ว่าน้ำท่วมซ้ำซากทำไมไม่ย้าย ลองไปถามที่บางบานสิอยุธยาน้ำท่วมทุกปีเหมือนกัน อำเภอบางบานนะทำไมชาวบ้านก็ไม่ไป เพราะอาชีพชาวบ้านเขามีอาชีพประมง มีอาชีพรับจ้าง ใช่ไหม แล้วจะมาให้เขาบอกมาบอกให้เขาไปอยู่ที่ใหม่โดยที่ไม่มีอะไรรองรับเขาเขาจะไปไหมไม่มีใครไปหรอก เพราะน้ำมันท่วมนานใช่ไหม มันก็หมดแรงทั้งคนช่วยและก็คนที่อยู่ คนช่วยก็เหนื่อย คนที่รอรับก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือช่วยตัวเองด้วยช่วยตัวเองให้มากที่สุด